นิวฮอลแลนด์นะครับ PT 3.50 Plus นะครับอ่ะคันนี้สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ ส่ง FC สกลนครนะครับ ซื้อด้วยเงินสดๆนะครับ ซื้อด้วยเงินสดๆนะครับ <laughs> ย้ำหน่อยนะครับ เป็น FC เงินสดนะครับอ่ะรับเป็นผานพรวนใหม่นะครับ ยี่ห้อนาซานะครับอ่ะบอกว่าเก็บงานให้ละเอียดทำให้สวยๆนะครับ ก็อ่ะจัดให้เรียบร้อยนะครับ FC สกลนครรับผานพรวนนาซาแล้วโรตารี่1ตัวนะครับอ่ะ FC ท่านไหนอยากได้นิวฮอลแลนด์สวยๆเหมือน FC สกลนครนะนิวฮอลแลนด์ยังมีให้เลือกเยอะอยู่นะ ยังไม่หมดนะครับ ราคาพิเศษก็ยังมีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงจัดโปรด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นโปรอะไรนะ <laughs> ถาม FC ก่อนเป็นโปรอะไรอ่ะช่วงนี้เป็นโปรนะครับ โปรใกล้ปีใหม่นะครับ โปรซื้อของฝากอีพ่ออีแม่ <laughs> ถ้าบ้านเสี่ยอ้วนบอกซื้อของฝากอีพ่ออีแม่นะครับบ้านเสี่ยอ้วนก็จะว่าซื้อของ ฝาก พ่อแม่นะครับ ก็เป็นช่วงปีใหม่นะ ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ท่านนะครับอ่ะรถไถสวยๆจากดีเยี่ยมนะ ราคาถูกกว่ารถใหม่เกือบครึ่งๆนะ ซื้อฝากพ่อแม่ได้นะครับ เป็นของขวัญให้ท่านนะครับ ทำไมต้องซื้อรถไถฝากทำไมไม่ซื้อปิกอัพ ซื้อปิกอัพอาจจะซื้อแล้วนะครับ แล้วก็ การเกษตรนะครับ ท่านเลิกไม่ได้ท่านก็ทำอยู่นะครับ เราก็ต้องซื้อรถแทรกเตอร์ฝากท่านนะครับ ให้ท่านได้ทุ่นแรงนะครับ ให้ท่านใช้แรงน้อยลงนะครับ <laughs> ให้ท่านเหนื่อยน้อยลงนะครับ ถ้าให้ท่านเลิกท่านก็คงไม่เลิกนะครับดังนั้นเราก็ต้องส่งเสริมให้ท่านทำต่อไปนะครับ โดยการซื้อรถแทรกเตอร์ให้ท่าน1คันนะครับ ชอบคูโบต้าถ้าก็ซื้อคูโบต้าให้ท่านนะครับ ชอบยันมาซื้อยันมาให้ท่าน ชอบนิวฮอลแลนด์ซื้อนิวฮอลแลนด์ให้ท่านนะครับเอาเป็นรถมือ2ก็พอนะครับ ราคาก็ถูกกว่ารถใหม่ครึ่งๆนะแล้วก็ลูกค้ามีงบประมาณไม่ถึงนะครับ ช่วงนี้ก็จัดโปรนะครับ จัดโปรแรงมากๆนะครับ ยันมาฟรีดาวนะครับ ฟรีดาวไปฝากเลยนะครับทำงานไปก็ส่งงวดไป <laughs> ให้ท่านก็ได้นะครับ หรือไม่ดาว 40,000 50,000 ดาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ให้ท่านได้ใช้นะครับ ดีกว่าให้ท่านไป เรียกรถคันนั้นมาทำเรียกรถคันนี้มาทำนะครับ บางทีการเรียกรถแทรกเตอร์1คันมาทำการไถดินมาทำการปรับพื้นที่การเกษตรนะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ หลายท่านก็คงจะเจอประสบการณ์นี้นะครับไปตามรถไถอยู่5วันนะครับ วันแรกไปถึงปุ๊บอีก2วันจะไป อีก2วันเอ๊ะทำไมยังไม่มาไปตามอ๋อยังไม่เสร็จขออีก3วัน <laughs> โอ้ทำไมไม่นัดทีเดียว5วันเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติเนาะบางทีก็เขาเรียกว่า คนที่มีรถแทรกเตอร์นะครับเขาก็จะสะดวกสบายทำเกษตรนะครับ เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ พยายามทำงานตัวเองให้เสร็จแล้วค่อยไปรับจ้างนะครับ เวลาทำงานตัวเองให้เสร็จนะครับ บางทีคิดว่าจะทำวัน 2 วันนะครับ อาจจะทำ4-5 วันนะค่อยไปรับจ้าง หรือไม่อาจจะมีคิวเยอะนะครับรถที่เขารับจ้างก็มีคิวเยอะ เขาก็ต้องผัดลูกค้าไปก่อนนะครับสนใจคันไหนอยากได้คันไหนนะ ซื้อรถฝากพ่อฝากแม่นะ ดาวน์เริ่มต้นที่0บาทสำหรับยันมาดาวน์เริ่มต้นที่ 50,000 บาทสำหรับคูโบต้าฟรีดาวน์ <laughs> หรือยังไงนะครับหรือจะเป็นพวกนิวฮอลแลนด์นะครับ ราคาดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับ FC เงินสดนะครับเรามีส่วนลดให้เยอะมากๆนะครับสำหรับ FC เงินผ่อนยันมาเรามีส่วนลดให้ 10,000ถึง50,000 บาทสำหรับคูโบต้าก็ 10,000ถึง30,000 บาทนะครับแล้วแต่คันที่ลดได้นะครับ แล้วก็ FC ที่ซื้อนิวฮอลแลนด์ส่วนลดสูงสุดถึง 60,000 70,000 บาทเลยนะครับ ส่วนลดช่วงนี้เยอะเลยนะครับจากราคาเดิมที่เคยขายนะครับ ถือว่าปรับลงเยอะนะครับ ใครที่สนใจใครอยากได้ซื้อรถฝากพ่อฝากแม่ ฝากผู้มีพระคุณนะครับให้รางวัลชีวิตกับตัวเอง ให้รางวัลชีวิตกับพ่อกับแม่นะ ซื้อรถฝากท่านนะครับ ให้ท่านได้มีความสุขนะครับจะไปทำไร่ก็ขับไปโอ้ลูกชายซื้อให้ ลูกสะใภ้ซื้อให้ <laughs> จริงๆ แล้วคนแก่เขาก็จะท่านได้อะไรจากลูกนะครับเขาก็จะรู้สึกภูมิใจมากๆนะครับ มันเป็นของที่มีมูลค่ามากๆนะครับลองดูนะครับจะดาวน์ให้ท่านจะซื้อสดให้ท่านโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลย เบอร์โทรนะครับ กลัวลืมกลัวลืม 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากซื้อรุ่นไหนให้โทรมานะครับ สนใจรถแทรกเตอร์สวยๆก็ให้โทรมานะครับสนใจอยากได้คันไหนก็ให้โทรมานะครับ วันนี้ขอบคุณ FC ทั้ง 3 ท่านนะครับ ที่อุดหนุนนะ FC จากเพชรบูรณ์นะครับหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ MU55 นะFC จากอุดรธานีนะครับยันมา51 แรง FC จากขอนแก่นนะครับขอนแก่นขอนแก่น L4018 นะครับก็ขอบพระคุณ FC 3 ท่านมากๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ปีใหม่ก็ซื้อรถกันเยอะนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ ขอบคุณครับ